สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาจารย์ขอ อนุญาตนะคะ เทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำตัวท่านเนาะเปิดทางให้อาจารย์นะคะ เจ้ากรรมนายเวรของท่านด้วยนะ เปิดทางให้อาจารย์ได้ทำนายทายทักดวงชะตาของท่านได้แม่นยำชัดเจนค่ะ เราจะเริ่มต้นที่พลังงานไพ่พื้นดวงหรือภาพรวมของดวง ชาวราศีธนูลัคนาธนูก่อนนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่มา สิบ ใบนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ แล้วก็พลังงานสองดาบนะคะ บางท่านกำลังรอเอกสาร อ่า บางสิ่งบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นเดินเรื่องกับหน่วยงานราชการหน่วยงานแบงก์ก็ได้ หรือเดินเรื่องเอกสารวีซ่าไปต่างประเทศอยู่ก็ได้เนาะ การรอคอยเนี่ยจะประกาศผลเร็วๆนี้เนาะ จะได้รับความสำเร็จนะคะ Judgment ภาพ จริงๆแล้ว High Priestess กับ Judgment ชุดนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมปางพันกรเลยนะคะ กำลังจะเปิดความสำเร็จนั้นปัญหาอุปสรรคต่างๆจะคลี่คลาย ว้าว ราชาเหรียญขึ้นมาเงินก้อนใหญ่ๆหรือความสำเร็จ เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องที่ท่านรอคอยได้รับอย่างแน่นอน หรือเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการงาน ก็จะรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือท่านทำธุรกิจส่วนตัวผลประกอบการนะคะ จากที่ผ่านมาอาจจะเป็นประเด็นปัญหาแบบเขาเรียกว่าแค่ประคับประคองแต่ต่อไปเนี้ยมันจะดีขึ้นนะ ท่านไม่ต้องอ่ากังวลแล้วค่ะ เหมือนกับไพ่พลังงานหนึ่งหนึ่งดาบเนี่ยโอ้โหเป็น พญามังกรเลยนะคะ หรือ พญานาคก็ได้นะคะ กำลังที่จะเหมือนกับประทานความสำเร็จให้ท่านอีกพลังงานหนึ่งที่เปิดขึ้นมาเจอนะคะสำหรับชาวธนูนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรก็ตามที่มีอยู่สิบดาบคือการจบปัญหา อ่าสองใบเนี่ยคือความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของงานเอกสารต่างๆผ่านไปต่างประเทศได้การสอบเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้การเดินเอกสารกับหน่วยงานแบงก์ผ่านนะคะบอกเลยว่าผ่านใครก็ตามที่เคยขัดแย้งกับท่านเนี่ยเคยแบบความคิดไม่ตรงกันเนี่ยเหมือนแกะสองตัวเขาชนกันเนี่ยคือคนเรามันคิดไม่เหมือนกันมันก็จะโต้กันอยู่นั่นแหละแต่แล้วในที่สุดเชื่อไหมอยู่ๆเขาก็ยอมอ่ะอ่าเขายอมยอมจบยอมเอ่ออะไรไม่อยากเอ่อที่จะมาขัดแย้งกับท่านจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าศัตรูเปลี่ยนมาเป็นมิตรเนี่ยอาจจะด้วยพลังงานของท่านที่แบบมีความจริงจังจริงใจทำอะไรก็คือ ตรงไปตรงมายึดความถูกต้องไอ้ตรงนี้แหละค่ะมันกลายเป็นจุดเด่นในที่สุด เขาก็ยอมแพ้ในความจริงใจของท่านในความสามารถของท่านนะในเรื่องงานท่านก็จะได้รับการยอมรับจากทุกคนได้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็ถือว่ากำไรมหาศาลในเรื่องของธุรกิจกิจการอยู่แล้วนะคะหรือคนที่ทำงานในองค์กรท่านก็มีรายได้เพิ่มขึ้นดีมากๆค่ะส่วนในเรื่องของความรักน่าจะมีการตกลงกัน นะคะไพ่สองดาบราชินีพระจันทร์อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่อง สลับซับซ้อนเรื่องความรักที่ปิดปิดบังบังกันอยู่เนี่ยมันก็จะต้องถูกเปิดออกมาและก็ต้องตัดสินใจแล้วก็จะต้องเลือก นะคะซึ่งอาจารย์มองว่าเขาคนนั้นยังเลือกคุณอย่างแน่นอนค่ะโอเคเรามาต่อด้วยความรักโดยตรงอีกครั้งนะคะ คนมีคู่ก่อนนะคะ คนมีคู่ชาวธนูนะคะขึ้นไพ่ อัศวินไม้ สองถ้วยอืมดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะความรักจะ ชัดเจนเลยค่ะนะคะถ้าใครชัดเจนกันอยู่แล้ว ครองรักกันอยู่แล้วก็รักกันมากขึ้นนะมีแผนสร้างธุรกิจร่วมกันเป็นหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้นะคะ เอ่อถ้าใครยังไม่ชัดเจนก็คือชัดเจนแหละไพ่ขึ้นแบบนี้ถ้าใครคุยกับใครทางไกล The World ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ยนะก็จะต้องเดินทางมาแบบเจอครอบครัวอีกฝ่ายแล้วนะคะเป็นไปในทางบวกเลยค่ะเปิดตัวเลยค่ะไพ่แบบนี้นะคะสวยงามจริงๆค่ะอืม คือ Page of Cup เนี่ยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะเพราะว่า เอ่ออาจารย์มอง ไพ่ใบนี้เหมือน พญานาคอะเหมือนจับอยู่ที่ เป็นรูปงูอะค่ะจับงูแล้วชูขึ้นมาเนี่ย นะคะมันเหมือนกับความรักอะจับคือเขาเรียกว่าจับไม่ปล่อยแล้วล่ะ <laughs> อะไรประมาณนี้คือทั้งตัวเขาและตัวท่านไม่ปล่อยกันนั่นแหละนะโอเคแล้วยังไงต่อเขาเป็นยังไงเขาคนนี้จริงจังจริงใจกับคุณแล้วนะ The Hermit เขาจะเป็นแสงสว่างให้กับคุณ จะทำให้คุณมีความสุขไม่ไม่ทำลายในแง่ความเป็นส่วนตัวของคุณด้วยนะคะไพ่สามดาบจะไม่ทำให้คุณเสียใจนะคุณปรารถนาอะไรต้องการอะไร Strength เขายอมคุณนะ เขาไม่เคยยอมใครแต่เขายอมคุณแหละนะเจ็ดไม้เขาให้อิสระกับคุณเต็มที่ คุณอยากทำอะไร เขาก็ปล่อยนะเขาจะไม่ขัดขวาง เขาไม่ไม่ขัดขวางและเขายังสนับสนุนคุณอีก อ่านะคะโอ้โหเป็นสิ่งที่ดีมากบางท่านก็คุยกับ คนต่างชาติอาจจะเป็นอเมริกาอยู่ก็มีเนาะ อ่า หรืออาจจะไม่ใช่ต่างชาติก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นดวงภาพรวมแต่รู้แต่ว่าอืม คนนี้โอเคมากๆอ่ะ อ่าและยังไงอีกราชินีพระจันทร์เขามองว่าคุณอ่ะ ช่างงดงามช่างดูแบบมีค่ามีศักดิ์ศรีมีแบบอะไรที่เขาภาคภูมิใจมากอ่ะเขารักคุณมากนะคะ อ่าอัศวินถ้วยเนี่ยเห็นไหมฮะถือความรักคุณเหมือน แสงสว่างในชีวิตเขาจริงอ่ะนะเขาคิดอย่างนั้นหรือตัวคุณเองอ่ะคุณก็มองแหละว่าเขาดีกับคุณมากคุณน่าจะเข้าใจนะคะสิบไม้แล้วก็ สามเหรียญเห็นไหมฮะการอยู่ร่วมกันแบบมีความสุข มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย คิดร่วมกันมีการเจรจาข้อตกลงข้อมูลอะไรจะไม่ปิดบังกันละแบบนี้นะคะถือว่าเป็น สีสันแห่งความรักที่มีความสุขจริงๆนะคะโอเคเรามา เติมเต็มด้วยไพ่ฟังใจอีกครั้งนะคะ ไพ่ฟังใจอยากจะบอกอะไรนะไพ่ฟังใจ ขอพลังงานไพ่สามใบ อ่าแฮงแมนนะคะอ่าไพ่อันนี้เหมือนภาพคนถูกขังอยู่ในกรง ถ้ามองก็เหมือนไพ่นี้เขาจะบอกว่าเขายอมให้คุณกักขังเขาอ่ะ เขาไม่ดิ้นรนไม่ไปไหน <laughs> อยู่ตรงเนี้ยเขาก็มีความสุขอะไรประมาณนี้โลกแห่งความฝันนะคะแล้วก็ เป็นสี่ถ้วยน้ำมันเต็มแก้วนะคะแปลว่าเติมเต็มความรักจนน้ำเต็มแก้วนั่นแหละมันเต็มมันเอ่อจริงๆอ่ะเอ่อจนล้นเห็นไหม เติมแล้วเติมอีกก็ได้เห็นไหมแก้วสองแก้วสองใบเทน้ำราดลงมาในถังใบเนี้ยก็เหมือนความรักของพวกคุณมีการเติม ล้นแล้วล้นอีกนะ ก็ยังไม่สะใจอ่ะก็ต้องเติมพลังงานรักกันไปอย่างเงี้ยแหละนะคะ เรามาดูความรู้สึกความคิดเขาผ่านไพ่ Romance Angel ค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากไปฮันนีมูนกับคุณ เออ นะคะ อยากผ่อนคลาย อยากไล่พลังงานเหนื่อยล้าต่างๆที่เขาไปเผชิญมากับ เรื่องของงานเรื่องอะไรเนี่ย เขาเนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าเขาเขาอยากที่จะไปไหนกับคุณ ไปเติมความรักนะคะ อ่า อยากอยู่ใกล้ชิดคุณ เป็นไพ่ จุ่มพิษมือผู้หญิงซะด้วย จับไม้จับมือกันแล้วค่ะ เนี่ยเขาอยากใกล้ชิดกับคุณนะ คุณมีเสน่ห์สำหรับเขามากมายเลยนะคะ เขามีความรู้สึกแบบอยากดูแลอยากปกป้องนะ อยากบอกความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีต่อคุณจริงๆ ให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณมาก โปรดเชื่อใจผมเถอะ เขาบอกอย่างนั้นเลยนะคะ ในหน้าไพ่หรือเชื่อใจฉันก็ได้นะคะ คุณเพศไหนคุณก็ปรับเข้ากับดวงนะ โอเค ต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ หกเหรียญนะคะ เป็นไพ่พลังงานที่ดีนะคะ ไพ่หกเหรียญอาจจะมองเรื่องโชคลาภโอกาสทางการเงิน หรือ เอ่อเรื่องของข้อตกลงในเรื่องสัญญาเอกสารก็ได้ ถือว่าดีมากค่ะ โดดเด่นในเรื่องของงานเรื่องของเงินมีการเติบโตก้าวหน้าในเรื่องสายงานนะ ถ้าความรักก็กำลังจะมีใครเข้ามาสนใจในตัวคุณนะ แต่เหมือนว่าคนโสดก็ยืน คิดมากอยู่เหมือนกันเนาะ เจ็ดเหรียญเหมือนมีความรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวก็สบายดีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคนนี้เข้ามา ถ้าแบบอืมเข้ามาแล้วจริงจังอ่ะ จริงจังจริงใจกับคุณจริงๆอ่ะ คุณก็ยังอยากจะให้โอกาสเขาอยู่ แต่นั่นแหละคุณก็แอบกังวลนะคะ อาจารย์มองเนาะ อืม แอบกังวลแต่ก็ยังเปิดนะ เปิดใจ เปิดใจคุยมิตรภาพดีๆอยู่ แล้วยังไงอีกนะคะ คุณจะได้คบกับใครไหมล่ะ ปักนี้เนี่ย ราชินีถ้วยแล้วก็สิบดาบ สิบดาบเนี่ยอาจจะแปลว่าคุณตัดจบในเรื่องราวเก่าๆแบบเคลียร์จนหมดใจเมื่อเจอคนนี้ก็ได้ คุณมีความรู้สึกอยากเริ่มต้น อะไรใหม่ๆ อยากมีใครเข้ามา support หัวใจที่มันว้าเหว่มานานแล้วก็ได้นะ คุณจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วยังไงจะได้คบกันจริงๆไหม อ่า อัศวินดาบ ราชินีไม้ นะคะ สี่เหรียญขึ้นมา อยากมีใคร อยู่ในอ้อมกอดจริงๆแหละ เก้าเหรียญ อยากมีความสุข The Sun โอเค คนโสดเปิดใจนะคะ แบบนี้นะคะ พลังงานห้าดาบ อ่า ก็อยากลองดูแหละว่าคนนี้จะเป็นยังไง จะเปลี่ยนความคิดเราได้จริงๆไหม อ่า ราชินีไม้ เพราะคุณก็ดูว่า คุณมั่นคงของคุณอยู่แล้วอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ คุณจะรักใครสักคนอ่ะคนนั้นต้องต้องต้อง perfect ต้องดูดี ไม่งั้นคุณก็จะยังไม่เปิดประตูใจเต็มที่แต่แล้วพอเป็นเก้าเหรียญจุดนี้เป็นภาพคนยิ้มมีความสุขอะแล้วยืนอยู่หน้าประตูอะเปิดประตูใจจริงๆนะคะและเป็น The Sun ด้วยแสดงว่าคนโสดเปิดประตูใจรับความรักใหม่ๆครั้งนี้แน่นอนค่ะขอให้มีความสุขค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ